ใส่กันเยอะนะฮะ
คงแบบว่าแบบอ่อนเพลียสะสมมาเนาะ Hongyok กินขนมก่อนป่ะ
เออ
ใครหยิบมาให้ให้โอกาส
เน่ไปพักก่อนไหม
สี่ห้า
ขอกินยาก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะ
ครับ
ไหวเปล่า นี่ร้อนนะเนี่ยแทบจะเหงื่อออกแล้ว
ร้อนมาก
อืมวันนี้ร้อนมีใครเปลี่ยนใจเปล่า Hongyok กินขนมปังเปล่าให้ไปหยิบมาก่อน
กินมีโออ่ะกินมีโอเปล่า
กินเปล่าให้โอกาสไปหยิบ อ่าเดี๋ยวพักก่อนพักก่อนสองนาทีไปหยิบได้เลยปะ จะกินไปหยิบมาเลย ไม่ต้องเขิน เดี๋ยวให้ครูเขาช่วยเปิดประตูให้ประตูมันหนัก
เอาจริงไหม
อ่ะรอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยววิ่งกันใครไม่ลงน้ำ ใครจะเปลี่ยนใจลงน้ำรีบไปเปลี่ยนชุด ใครจะเล่นโปโล เดี๋ยววิ่งเสร็จแล้วไปเปลี่ยนชุด เล่นเปล่ามุก ลูกค้าประจำสาเลยครับไม่ยอมลงเลยวันนี้
ไม่ลงเลย
ที่มันเท้าคุณตก
โอ้รับหนักแทนนั่งซ้ายปวด
กินจริงอะนะ พระเจ้า
บอกว่าครูสั่งให้ไปเอามา
มีน้องเต้ยคนเดียว
นันนันวางไว้แล้วยกเก้าอี้มาดีกว่า